ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ก็ มีงานเข้ามาหนึ่งตัวนะครับ เอ่อ ตัวนี้เป็น Grid Tie Micro Inverter นะครับ เอ่อ รุ่น จี เอ็ม ไอ เจ็ดร้อย นะครับ ก็ส่งมาจาก ที่ไหนนะ เชียงรายครับ เชียงราย ตัวนี้ส่งมาจากเชียงรายนะครับ ลูกค้าบอกว่าเปิดติดนะครับ ผมลองเปิดดูไฟสีแดงติดอยู่ นะครับ แต่ว่า ผมยังไม่ได้เอาไฟ เอ ซี เข้านะครับ เพราะว่า ผมลองเช็คเบื้องต้นถอดฝาออกมาดู ฟิวส์ไม่ขาดนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่เอาไฟ เอ ซี เข้านะครับ ต้องถอดบอร์ดออกมาดูก่อนนะครับ ว่ามีส่วนไหน ช็อตเสียหายหรือไม่นะครับ ถ้าเราต่อ เอ ซี เข้าเดี๋ยวมันจะเสียหายไปเยอะนะครับ ก็ เดี๋ยวต้องตรวจเช็คดูก่อนนะครับ ก็อาการไม่รัน โอเคก็เดี๋ยวผมจัดการถอดบอร์ดออกมานะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าตัว grid tie รุ่นนี้ อาการไม่รันมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับผมก็ได้ถอดบอร์ดออกมาแล้วนะครับ เอ่อลองต่อไฟ เอ ซี เข้าแล้ว ลองเปิดเครื่อง ก็ไม่รันจริงๆนะครับ ฟิวส์ไม่ขาดนะครับ ดูแล้วฟิวส์ไม่ขาด แต่ว่าสิ่งที่ผมตรวจพบนะครับ ว่า มีโอกาสที่จะเสีย นะครับ ก็คือตัวตัวนี้เป็นหม้อแปลงนะครับ เป็นหม้อแปลงขนาด สองมิลลิแอมนะครับสองมิลลิแอมทับสองมิลลิแอมนะครับ ก็ ตรวจเช็ค ทุกจุดเลยนะครับ แต่ว่าไม่มีตัวไหนเสียหาย คร่าวๆนะครับ แต่ว่าที่เสียหายแน่ๆก็คือตัวหม้อแปลงนะครับ ตัวไม้ตัวหม้อแปลงตัวนี้ ก็ผมต้องถอดออกมาแล้วนะครับ ถอดออกมาแล้วตรวจเช็คนะครับรู้สึกว่าตัวหม้อแปลงตัวนี้มี อาการผิดปกตินะครับ น่าจะเสียหายนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนหม้อแปลงตัวนี้ คราวนี้ ผม หม้อแปลงตัวนี้สั่งซื้อใน อ ออนไลน์มันไม่มีนะครับ ในเมืองไทย นะครับ ในเมืองไทยไม่มีนะครับ ก็ผมก็เลยสั่งมานี่นะครับสามตัวเลย สั่งจากจีนนะครับ รออะไรประมาณเกือบครึ่งเดือนเลยนะครับ ลูกค้ารอนานเลย ก็สั่งมาแล้วนะครับ เป็นอะไรหม้อแปลงสองมิลลิแอมทับสองมิลลิแอมนะครับ ก็เป็นหม้อแปลงนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ อ่าตัวเขาเรียกอะไรอะรีเลย์ไม่ใช่นะครับ เป็นหม้อแปลงนะครับ ตัวนี้ ก็เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนหม้อแปลงใส่เข้าไปนะครับ ซึ่งรอเกือบครึ่งเดือนเนี่ย ก็ลูกค้ารอเครื่องนาน ก็เดี๋ยวลองใส่หม้อแปลงเข้าไป ลองดูซิว่ามันจะกลับมาทำงานหรือไม่ จะรันหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวลองดูกัน เดี๋ยวผมลองใส่หม้อแปลงแล้วลอง ลองลองเครื่องดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง โอเคนะครับ ครับ ผมก็ได้ใส่อุปกรณ์นะครับ เป็นตัวหม้อแปลงที่เสียหายนะครับ ตัวนี้คือหม้อแปลงเก่าได้เปลี่ยนออกไปแล้วนะครับ ตัวนี้คือตัวหม้อแปลงเก่านะครับ ก็เปลี่ยนหม้อแปลงไปนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ซึ่งหม้อแปลงตัวเนี้ย ถ้าไม่มีความชำนาญจริงๆ เราจะตรวจพบของอาการเสียเนี่ยได้ยากมากนะครับ ต้องมีประสบการณ์พอสมควรถึงจะตรวจเช็คว่าหม้อแปลงตัวนี้เสียหาย เพราะว่าโดยส่วนใหญ่หม้อแปลงมันจะไม่ค่อยเสียนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมก็ใช้เวลานานพอสมควรหาอุปกรณ์ตัวเสียบนบอร์ดนะครับ ทุกอย่าง รวมทั้งข้างล่างด้วยนะครับ มีข้างล่างด้วย ทั้งมอสเฟตทั้งไดโอด ทั้งอะไรต่างๆนะครับ ก็ไม่มีส่วนไหนเสีย ผมก็เลยจำเป็นต้องถอดตัวหม้อแปลงออกมา เพื่อจะเอามาวัดค่านะครับ แล้วก็ถึงได้รู้ว่าตัวหม้อแปลงนี้มีความเสียหาย ก็ตอนนี้ผมได้เปลี่ยนหม้อแปลงเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะกลับมาทำงานหรือไม่นะครับ กลับมารันได้หรือเปล่านะครับ โอเค เครื่องตัวนี้ไม่มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ถ้าเราเปิดไฟเข้า มันก็จะทำงานเลยนะครับ เดี๋ยวเปิดเลย สังเกตที่หลอดไฟนะครับ อ่า หลอดไฟสีแดงติดนะครับ ถ้าสีแดงติดแล้วดับ แล้วสีเขียวขึ้นแทนสีแดงนี่ก็แปลว่าเครื่องทำงานนะครับ เครื่องรันได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลองปิด ปิดนะครับ หลอดก็ดับไปเลยนะครับ ไม่มีสวิตช์ปิดเปิด ก็เดี๋ยวเปิดให้มันรันนะครับ อ่ะ เครื่องเปิดติดแล้วนะครับ สีเขียวขึ้นรัน ดูซิว่าจะมีวัตต์ออกหรือไม่นะครับ ผมตั้งแรงดันไว้สามสิบโวลต์นะครับ กระแสที่สามแอมป์ ตอนนี้รันแล้วนะครับเจ็ดสิบกว่า เจ็ดสิบห้าวัตต์นะครับเมื่อกี้ อยู่ประมาณนี้นะครับเจ็ดสิบกว่าวัตต์ เพราะฉะนั้นเครื่องตัวนี้ก็สามารถที่ จะกลับมาทำงานได้เป็นปกติแล้วนะครับ ก็ปิดงานให้ลูกค้าได้นะครับโดยการเปลี่ยนอะไหล่ตัวเดียวนะครับ คือตัวนี้ เป็นหม้อแปลงนะครับไม่ใช่รีเลย์ เป็นหม้อแปลงนะครับ โดยทั่วไปโดยทั่วไปเนี่ยถ้าช่างที่ ไม่ค่อยชำนาญหรือไม่มีเครื่องมือที่จะตรวจวัดของตัวหม้อแปลงเนี่ยก็จะไม่ทราบเลยนะครับว่าตัวหม้อแปลงมันเสียก็จะหาจุดอื่นๆไปแต่ว่าผมหาจุดอื่นๆแล้วไม่มีตัวเสียผมก็ ก็ทำการตรวจเช็คตัวหม้อแปลงตัวนี้นะครับก็ได้พบว่าตัวหม้อแปลงนี้ได้เสียหายนะครับ ก็เลยทำให้ ต้องสั่งซื้อ รออะไรเป็นครึ่งเดือนเลย แต่ว่าก็คุ้มค่านะครับที่รอครึ่งเดือนแล้วก็กลับมาใช้งานได้เป็นปกติ โอเคนะครับสำหรับตัวนี้ก็ จะเห็นได้ว่าเครื่องทำงานเป็นปกติแล้วก็ ปิดงานเลยแล้วกันนะครับตรงนี้ เดี๋ยวฝาปิดแล้วก็คือถอดสาย เอ ซี ออกก็จบเลยนะครับส่งคืนลูกค้าขอบคุณลูกค้าจังหวัดเชียงรายนะครับที่ไว้วางใจให้อ่า มาซ่อม กับช่างบ้านๆอย่างผมนะครับ ถ้า ผมผิดพลาด ประการไหนตรงไหนยังไง ช่วยพี่ๆ ช่าง พี่ช่างที่มีความรู้มากกว่าผมก็แนะนำได้นะครับ เพื่อแบ่งปันความรู้กันนะครับ โอเคสำหรับตัวนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้จนจบนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามในช่องของผมไว้จะได้เอาไว้ดูงานซ่อมกันตัวต่อไปนะครับว่าจะเป็นเครื่องตัวไหนยังไง คลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปใหม่เลย สวัสดีนะครับ